แสงแดดยามเย็นส่องกระทบใบไม้ในป่าสูง ทำให้เกิดเป็นหลืบเงาเทาทึบและสว่างโล่งสลับกัน ก้อนหินสีดำโผล่ยื่นเงื้อมง้ำเหนือลำธาร เบื้องล่างคือสายน้ำที่แตกพล่านเป็นฟองขาว มันพุ่งผ่านลานหินหน้าปากถ้ำกว้างใหญ่ แล้วไหลเลยร่วงลิ่วสู่พื้นล่างต่างระดับหลายสิบเมตร สายน้ำกระเซ็นเป็นละอองลอยฟุ้งเหมือนหมอกควัน กระทบกับแดดบ่ายที่ทอดแสงทะแยงลงมา มองเห็นเป็นเปลวรุ้งพวยพุ่งเหนือหน้าผางาม เสียงโครมครืนของลำน้ำใหญ่ทั้งสาย กลบเสียงสรรพสัตว์น้อยใหญ่จนหมดสิ้น ละอองไอน้ำลอยฟุ้งเปียกใบไม้และก้อนหินริมฝั่งชุ่มฉ่ำ คนเดนตายทั้งสี่ตะเกียกตะกายขึ้นมายืนบนพื้นหินริมฝั่งได้อย่างทุลักทุเล แต่เมื่อมองกลับลงไป ก็เห็นภาพของอีกสองคนกำลังดิ้นรนต่อสู้กับความตายใกล้แค่เอื้อม ความรุนแรงของสายน้ำ เหมือนพยายามจะกระชากร่างอ่อนแรงให้ร่วงหล่นลงไปต่อหน้าต่อตา พรานแพดูเหมือนจะได้สติก่อนใคร รีบดึงเชือกขึ้นมาจากย่ามเปียกโชก แล้วโยนลงไปตรงหน้าของชัด ที่กำลังสำลักน้ำดำผลุบโผล่อยู่กับพลับพลึง แกตะโกนแข่งกับเสียงน้ำ จับเชือกไว้เอาคล้องตัวไว้ทั้งสองคน แม้จะอ่อนล้าแทบหมดแรง แต่จิตใจที่เข้มแข็งไม่ย่อท้อ ก็รวบรวมพลังยื่นมือออกไปคว้าเชือกเบื้องหน้า แต่สายน้ำดูเหมือนไม่มีความเมตตาปราณี มันกระชากพาปลายเชือกหนีมือไปอย่างหวุดหวิด พรานแพรีบสาวกลับมาแล้วเหวี่ยงเต็มแรงไปอีกครั้ง คราวนี้ชายหนุ่มจับมันไว้ได้ ขณะที่ร่างลอยเข้าไปใกล้หน้าผานิดเดียว เขาแข็งใจเอาเชือกพันร่างของพลับพลึงและพันข้อมือตัวเอง เพียงแค่นั้น พลานแพที่จ้องอยู่แล้วก็รีบดึงกลับเข้าฝั่ง โดยมีสุระและพรชัยช่วยอีกสองแรง ร่างที่กำลังจะพลัดตกลงไปจากหน้าผา ถูกกระชากกลับขึ้นมาช้าๆโดยมีสายน้ำแตกซ่าจนมองแทบไม่เห็นตัวคน เพราะสติปัญญาและความรอบคอบแท้ๆ ที่เอาเชือกพันร่างหญิงสาวไว้ก่อนที่จะพันข้อมือตัวเอง ทำให้คนข้างบนลากกลับมาได้โดยไม่หลุด ไม่เช่นนั้นคงต้านกระแสน้ำไม่ไหวแน่นอน ในที่สุด เวลาแห่งความตายก็ผ่านพ้นมาได้ ร่างของชัดและพลับพลึงถูกลากมาถึงชายฝั่ง โดยมีสุระกับพรชัยช่วยกันประคองขึ้นมา พอขึ้นมาสัมผัสพื้นหินริมฝั่ง ชัดก็ล้มตัวลงนอนแผ่หลาอย่างสิ้นเรี่ยวแรง ส่วนพลับพลึงนั้นทั้งเหนื่อยทั้งหวาดผวา หน้าซีดตัวสั่นพูดอะไรไม่ออก สุระพยุงร่างเพื่อนให้ลุกขึ้นนั่ง แล้วถอนหายใจอย่างโล่งอก เฮ้ยรอดตายมาได้อย่างฉิวเฉียดเชียวนะเนี่ย ต้องยกความดีให้พรานแพร นี่ลำพังพวกเราสงสัยช่วยไม่ทันแน่นอน พรชัยเข้าไปลูบหลังเพื่อน ขณะที่วิชนีเข้าไปดูพลับพลึง นั่งพักเหนื่อยอยู่สักครู่ ชัดจึงพูดออกมาได้ ถ้าไม่ได้เชือกของพลานแพร สงสัยแย่แน่ๆเลย สองคนสู้แรงน้ำไม่ไหว พลานแพรมองหน้าพลับพลึงแล้วส่ายหัว หนูพลับพลึงว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่บอก นี่ถ้าช่วยไม่ทันจะทำยังไง พลับพลึงคงกลัวคนอื่นจะกังวล และก็ไม่รู้ว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ วิชนีตอบแทน เมื่อรู้ว่ารอดตายแล้วก็มาช่วยกันสำรวจข้าวของ ทุกอย่างเปียกน้ำชุ่มโชกหมด โชคดีที่เกลือและน้ำตาลอยู่ในกล่อง จึงไม่ละลายน้ำ แต่ข้าวสารซึ่งเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งเปียกหมด เสื้อผ้าของทุกคนก็เปียก ชัดรีบบอกให้เอาทุกอย่างมาผึ่งแดดที่อ่อนแสงลงไปทุกขณะ เราคงต้องพักอยู่ที่นี่ ตากเสื้อผ้าและข้าวของกันสักวัน ข้าวสารนี่ไม่รู้จะเสียหรือเปล่า พลานแพรรีบเอาข้าวสารออกมาเกลี่ยตากแดด พวกเนื้อเค็มและของแห้งยังอยู่ครบ พรชัยกับสุระหาผ้าที่บิดจนหมาดมาทำความสะอาดเช็ดปืน แข่งกับดวงอาทิตย์ที่คล้อยต่ำลงไปอย่างรวดเร็ว ป่าทึบริมหน้าผาน้ำตก แม้จะดูว่าปลอดภัยพอสมควร แต่ก็มีเสียงน้ำตกดังลั่นแสบแก้วหูตลอดเวลา พรานแพรจึงบอกว่าให้หลบขึ้นไปห่างๆหน่อยดีกว่า เพราะว่าหากมีอะไรหรือสัตว์ร้ายย่องเข้ามาจะไม่มีทางได้ยิน ช่วยกันลำเลียงข้าวของขึ้นมายังป่าทึบด้านบน พอหาทำเลได้ก็มืดพอดี พลานแพรใช้ความสามารถหาฟืนมาก่อกองไฟได้อย่างรวดเร็ว พอแสงไฟสว่างขับไล่ความมืดให้หายไป ทุกคนก็ดูเหมือนจะเบาใจหายวิตกกังวลลงได้ สุระตัดไม้มาทำราวย่างเสื้อผ้าข้างกองไฟ พรชัยกับวิชนีตั้งหม้อข้าว ชัดช่วยดูแลพลับพลึงซึ่งยังตกใจไม่หาย ส่วนพรานแพรก็ใช้ความสามารถเอามีดไปฟันปลาในลำธารมาได้สองสามตัว แถมมีผักสดติดมือมาด้วย ทำให้อาหารค่ำมื้อฉุกละหุกนี้ผ่านไปได้อย่างไม่อดอยาก ค่ำคืนนี้ เป็นคืนที่ทรมานไม่น้อย เนื่องจากทุกคนมีเสื้อผ้าเปียกชื้นกันหมด ยังดีที่อากาศในป่าทึบค่อนข้างเป็นที่ต่ำ ทำให้ไม่หนาวเหมือนตอนอยู่บนป่าสูง นั่งผิงไฟย่างเสื้อผ้ากันจนหมาดเกือบแห้งแล้ว ถึงได้แยกย้ายกันเข้านอน โดยมีการจัดเวรยามเหมือนเคย ชัดตื่นขึ้นมาอยู่ยามในตอนตีหนึ่งกว่า เสื้อผ้าที่เปียกชื้นแห้งหมดแล้ว หลังจากเติมฟืนลงไปในกองไฟแล้ว ก็ไปกลับเสื้อผ้าและของใช้ที่ผิงไฟไว้ตั้งแต่หัวค่ำ ข้าวสารถูกเกลี่ยไว้บนใบไม้แห้งใกล้ไฟจนร้อนจี บัดนี้แห้งสนิทจนไม่น่าห่วง พอดูแลทุกอย่างเรียบร้อยก็กลับมานั่งลงข้างกองไฟ ป่าใหญ่เหนือธารน้ำตกเงียบสงัด มีเสียงน้ำตกแว่วมาสู้ซ่าไม่ดังนัก ทำให้ได้ยินเสียงหลีดริ่งเรไรแว่วมารอบทิศ นกกลางคืนทั้งนกฮูกนกกุ๊กและตบยุง ส่งเสียงมานานๆครั้ง เก้งและกวางก็โขกร้องมาจากในดงไม้บนเขา แม้อากาศในป่าต่ำจะไม่หนาวเย็นเท่ากับป่าสูง แต่ในยามดึกน้ำค้างพร่างพรมเช่นนี้ก็ทำเอาหนาวสั่นได้เหมือนกัน ชัดกระเถิบเข้าไปใกล้กองไฟ ยื่นมือเย็นเฉียบไปอังอยู่เหนือถ่านแดงๆรอบนอก ส่งสายตากวาดไปมารอบตัว แต่ก็เห็นเพียงเงาไม้รำไรจากแสงไฟในกอง หูพยายามสดับตรับฟังเสียงซึ่งอาจมีอะไรไม่ชอบมาพากล แต่นานเป็นชั่วโมงแล้วทุกอย่างก็ยังปกติ นอกจากเสียงแมลงนกกลางคืนและสัตว์ป่าที่หากินตามปกติของมันแล้ว ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไรผิดปกติไปจากเดิม เกือบตีสอง อากาศกลางดึกทวีความหนาวเย็นขึ้นไปอีก หลังจากลุกไปเติมฟืนที่กองไฟอีกครั้งแล้ว ชัดก็ลุกเดินไปมาเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถให้หายเมื่อยขบ กำลังคิดว่าจะไปปลุกพรานแพให้ลุกขึ้นมาอยู่ยามต่อ ทันใดก็นึกขึ้นมาได้ว่าป่าเหมือนจะเงียบผิดไปจากเมื่อครู่ เสียงจิ้งหรีดและแมลงเล็กๆที่กรีดปีกเป็นธรรมชาติของมันมาตั้งแต่หัวค่ำ บัดนี้กลับเงียบกริบลงไปอย่างน่าประหลาด พวกนกกลางคืนทั้งหลายที่มักจะส่งเสียงให้ได้ยินแทบไม่ขาด ก็พลอยหายเงียบไปพร้อมๆกัน พลันที่สัมผัสได้ถึงความผิดปกตินี้ก็รู้สึกทันทีว่าอากาศมันเยือกเย็นลงผิดธรรมดา เสียงน้ำค้างที่หยดลงมาบนใบไม้และพื้นหิน คือเสียงเดียวที่ได้ยินขณะนี้ ประสบการณ์เที่ยวป่ามานานนับสิบปี ถึงไม่มีใครบอกแต่ชายหนุ่มก็พอจะรู้ ว่าบัดนี้ มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว เขารีบหยิบปืนไรเฟิลเย็นเฉียบขึ้นมาถือ แม้ปืนจะเย็นเหมือนน้ำแข็งแต่เมื่อถือไว้ในมือแล้ว มันทำให้รู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด เสียงเก้งร้องด้วยความตกใจทำลายความเงียบขึ้นจนสะดุ้ง เสียงมันร้องมาจากป่าด้านบนเขา ชัดไม่แน่ใจว่ามันตกใจเพราะเห็นกองไฟข้างล่าง หรือว่ามันเห็นอะไรที่น่ากลัวกว่านี้หรือไม่ คิดในใจว่า จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่ชอบมาพากล ก็ต้องยิงกันก่อนล่ะ ลางสังหรณ์เป็นสิ่งหนึ่งที่หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ ครั้งใดที่มันเกิดขึ้น มักไม่แคล้วจะต้องมีเหตุไม่คาดฝันเกิดตามมาทุกที ครั้งนี้ก็เช่นกัน ชัดรู้สึกเย็นสันหลังวาบอย่างผิดสังเกต อยู่ดีๆขนก็ลุกซู่ขึ้นมาเฉยๆเรื่องผีสางเขาไม่เคยกลัว แม้ว่าประสบการณ์ป่าที่ผ่านมา บางครั้งก็เผชิญกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้อยู่หลายครั้งก็ตาม เมื่อรู้สึกว่าจิตใจไม่ปกติ เขาก็แก้ด้วยการหยิบไฟฉายขึ้นมา เปิดสวิตช์ แล้วกราดไปเบื้องหน้าทันที แสงไฟสว่างจ้าพุ่งผ่านป่ามืดที่มีละอองหมอกขาวเป็นฝ้า เห็นเงาของต้นไม้ใหญ่ ยืนเรียงรายค่อนข้างหนาแน่น เงามืดด้านหลังของมันเหมือนมีอะไรแอบแฝงวูบวาบ แต่นั่นมันคืออาการหลอนของคนขวัญอ่อน เขากราดไฟไปทางซ้ายช้าๆ แล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนโดนสะกด เมื่อปรากฏมีแสงตาสว่างโร่ตอบกลับมา ทีแรกเห็นเพียงแสงที่สะท้อนจากดวงตาเป็นสีเขียวอมแดง ครั้นฉายไฟนิ่งจ้องอยู่สักครู่ โดยที่ดวงตานั้นยังคงนิ่งเฉยไม่ขยับเขยื้อน จึงเห็นใบหน้าขนาดใหญ่มีลายพาดลงมาจากหน้าผาก สองแก้มพองออกรับกับหนวดสีขาวยาวเฟื้อย พอเห็นถนัด เลือดในกายก็คล้ายจะเย็นเฉียบขึ้นมาทันที เสือ ต่อให้เที่ยวป่ามานานแค่ไหน ไม่เว้นแม้แต่คนที่อยู่กับป่ามาตั้งแต่เกิด พูดได้ว่าไม่มีใครไม่กลัวเสือ อำนาจลึกลับของเจ้าป่ามีมากกว่าจะหาเหตุผลมาอธิบายได้ง่ายๆอาจจะเป็นเพราะการที่มันไม่เปิดโอกาสให้ใครได้เห็นง่ายๆ ส่วนมากเห็นเพียงรอยเท้าหรือซากของเหยื่อที่มันจัดการไว้ แทบไม่มีใครได้ประจันหน้ากับมันจริงๆในป่าเลย เสียงร่ำลือถึงความดุร้ายอำมหิต พละกำลังและเล่ห์เหลี่ยมสารพัด ช่วยเพิ่มความน่าเกรงขาม ปนความลึกลับ มีอำนาจเหนือสัตว์ป่าธรรมดามากขึ้นไปอีก ถ้าเสือเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้บ่อยๆเหมือนเก้งกวางหรือแม้แต่ช้างและกระทิง มันก็คงจะไม่น่ากลัวเท่านี้ แต่เพราะความลี้ลับในเรื่องของความเป็นอยู่และวิถีชีวิตอันแปลกประหลาด ทำให้เพิ่มความมีสง่าน่าเกรงขามแก่สัตว์หายากแต่อันตรายสุดๆชนิดนี้ขึ้นไปอีกหลายเท่า ชัดยืนนิ่งเหมือนถูกสะกด มือที่ถือไฟฉายสั่นเล็กน้อย มือซ้ายยังคงกำคอปืนไรเฟิลไว้เฉยๆเจ้าป่าผู้สง่างามยืนนิ่งจ้องแสงไฟข้างหน้าอยู่ชั่วครู่ มันอ้าปากโชว์เขี้ยวสีขาวยาวใหญ่ ตัดกับลิ้นสีแดงจัด แล้วก็ค่อยๆหันหน้ากลับเดินลับไปอย่างไร้ร่องรอย เสือเข้าหรือครับ เขาสะดุ้งสุดตัวเมื่อพลานแพที่ไม่รู้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไรถามขึ้นทางเบื้องหลัง ใช่ พลานแพรู้ได้ยังไง ผมตื่นขึ้นมาเห็นป่าเงียบผิดสังเกต แล้วเห็นคุณยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น จึงเดาเอาว่าน่าจะเห็นเสือ ชัดเดินกลับมานั่งลงที่ข้างกองไฟ ใช่แล้วครับ เสือ ผมเห็นป่าเงียบผิดปกติ เลยลุกออกมาส่องไฟดู ทีแรกเห็นแค่ตาสีแดงจัด ต่อมาก็เห็นหน้าใหญ่เท่ากระด้ง ยืนจ้องกันอยู่นาน มันแยกเขี้ยวแล้วเดินกลับออกไป พลานแพได้ยินแล้วพยักหน้า แสดงว่ามันต้องคิดอะไรไม่ดีสักอย่าง ปกติเสือจะไม่เข้ามาใกล้คน ยิ่งคนเป็นกลุ่มใหญ่อย่างนี้ มีแต่จะหนีไปให้ไกลเลย แล้วไอ้ตัวนี้มันนึกยังไง ถึงเข้ามายืนจ้องหน้าอยู่ได้ตั้งนาน ก็นั่นนะสิครับ ผมถึงว่ามันไม่ปกติ อาจจะเป็นได้ว่า ถ้าไม่เห็นผมลุกออกมาจากมุ้ง มันอาจจะทำอะไรสักอย่างไปแล้วก็ได้ พรานแพรหมายความว่า มันอาจจะตรงเข้ามาเล่นงานผมใช่ไหม ก็ไม่แน่ ผมเพียงแต่คาดการเอาเท่านั้น พลานแพรพูดแล้วตรวจดูปืนลูกซองเดี่ยวของแก หักลำกล้องเทลูกกระสุนออกมาดูให้แน่ใจ แล้วก็ตบกลับเข้าที่ ก่อนจะบอกให้เขาเข้านอนแกจะอยู่ยามต่อเอง พลานแพรนั่งฟังเสียงน้ำค้างที่หยดลงบนใบไม้และพื้นดินดังเป็นจังหวะ พร้อมกับเสียงน้ำตกที่แว่วมาจากหน้าผาเบื้องล่าง นอกจากสองอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับว่า ป่าทั้งป่า ปราศจากสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งสิ้น มันยังไม่ไปไหน แกบ่นเบาๆให้ตัวเอง แล้วลุกเดินออกไปสังเกตการรอบๆกองไฟ เต็นท์ของสองสาวอยู่ในรัศมีของแสงไฟ น่าจะปลอดภัยพอสมควร ส่วนมุ้งของผู้ชายที่กางไว้ใต้ต้นไม้กันน้ำค้าง ก็ไม่ห่างเท่าไหร่ เรียกว่าถ้ามันจะเข้ามาก็ต้องผ่านสายตาของแกแน่นอน เดินไปมาสองสามรอบแล้ว พลานแพก็ยังไม่หายกังวลใจ เพราะป่าก็ยังเงียบเชียบอยู่เหมือนเดิม กำลังคิดจะตัดใจไม่กังวลอะไรอยู่แล้วเชียว แต่ก่อนจะลงนั่งยังไม่วายหยิบไฟฉายมาเปิดสวิตช์ แล้วกราดไปในแนวป่ารอบๆอีกครั้ง พลานชราแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อฉายไฟไปทางมุ้งของชายหนุ่มทั้งสาม แล้วแสงไฟกระทบกับเป้าหมายอย่างหนึ่งเข้าอย่างจัง สิ่งนั้นส่งประกายวาวสีเขียวจัดปนแดงสว่างโร่ พลานแพสะดุ้ง ทั้งทั้งที่สติของแกมั่นคงไว้ใจได้เสมอ แต่คราวนี้ เป็นเพราะไม่คิดว่ามันจะกล้าเข้ามาใกล้ขนาดนี้ คิดแล้วเสียวสันหลังวูบ ถ้าแกไม่ได้เฉลียวใจฉายไฟดูเสียก่อนอะไรจะเกิดขึ้น คงไม่มีเสือตัวไหนย่องเข้ามาเปิดมุ้งคนเพื่อจะยืนดูเฉยๆเป็นแน่ ประสบการณ์ป่าโชกโชนมาตลอดชีวิต ทำให้พลานชราค่อยๆยกปืนลูกซองขึ้นประทับบ่า พยายามไม่ให้ไฟฉายเคลื่อนที่จนผิดสังเกต นิ้วที่สอดไว้ในโกร่งไกเกร็งเต็มที่เพื่อเหนี่ยวอย่างบรรจง ประสบการณ์ของเสือร้ายแทบไม่ต่างจากพลานเฒ่า เพราะมันก็อ่านได้ว่าแกจะทำอะไร ยังไม่ทันที่เสียงปืนจะดังขึ้นมันก็หันกลับ แล้วโดดผึ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว พอร่างของเป้าหมายห่างออกไปจากชายมุ้ง ไกปืนที่ถูกกดเบาๆด้วยอาการเกร็งมานานก็ถูกกระชากลงทันที เสียงปืนลูกซองเดี่ยวเบอร์สิบสองบรรจุลูกขนาด เอส จี ลั่นขึ้นสนั่นป่า เห็นชัดถนัดตา ว่าพื้นป่าตรงนั้นกระจายฟุ้งขึ้นมาเพราะความแรง อะไรพรานแพยิงอะไร ชัดโผล่ออกมาเป็นคนแรกตามมาด้วยพรชัยและสุระรั้งท้าย เสือหรือพรานแพ สุระคาดคั้น พรานเฒ่ามองหน้าชัด ครับ คงเป็นตัวที่คุณเห็นนั่นแหละ ทำไม มันเข้ามาทางไหน แล้วพรานแพยิงมันโดนหรือเปล่า พรชัยไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนถามอย่างสงสัย เราเห็นมันมายืนจ้องอยู่ทางโน้นก่อนแล้ว พอดีพรานแพตื่นขึ้นมาอีกคน มันก็เลยเผ่นหนีไป ชัดบอกเพื่อน แล้วหันไปมองหน้าพรานเฒ่า แล้วนี่มันนึกยังไงจะเข้ามาเล่นงานเราอีกเหรอครับ สงสัยจะอย่างนั้นละมั้งครับ ผมฉายไฟไปเจอมันยืนอยู่ใกล้มุ้งพวกคุณ จะยิงทันทีก็ไม่ได้เพราะลูกปลายมันอันตรายไปหน่อย พอมันหันกลับห่างมุ้ง ผมก็ยิงตามไปทันที โดนไหม สุระถามอย่างตื่นเต้น สงสัยจะไม่หรอกครับ พรานแพรตอบแล้วเดินฉายไฟไปตรงที่คาดว่าเป็นจุดกระสุนตก สามหนุ่มเดินตามไปดูอย่างสนใจ ขณะที่สองสาวลุกขึ้นมาคุยอะไรกันพึมพำโอ้โห ดูรอยเท้ามันสิ เบอเริ่มเลย สายตาของทุกคนมองจ้องไปที่รอยเท้าใหม่ๆบนพื้นดินทรายข้างมุ้ง เห็นแล้วก็ขนลุกไปตามๆกัน เพราะรอยเท้ากลมๆมีเล็บด้านหน้าห้าเล็บนั้นมันกางใหญ่ขนาดฝ่ามือกลางอย่างที่คนเก่าๆเคยเล่าไว้จริงๆใหญ่ผิดปกติ พรานแพรว่าไหม ชัดถามความเห็นพรานเท่า ครับ นอกจากไอ้เสือประหลาดที่เราพบเมื่อขามาแล้ว ต้องยอมรับว่าไอ้ตัวนี้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาทีเดียว ใหญ่มากอย่างนี้แสดงว่ามันแก่จัดใช่ไหมพรานแพร พรชัยตั้งข้อสังเกต ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกครับ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่เสือเด็กหรือวัยรุ่น ถ้าเป็นเสือแก่ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่มันย่องเข้ามาจะเล่นงานเรา เพราะเสือแก่เป็นอันตรายสำหรับคนอยู่แล้ว ชัดหมายถึงเสือที่แก่จนหาจับสัตว์ป่ากินไม่ไหวจึงต้องหันมาเล่นงานคน เพราะเทียบกับสัตว์ป่าแล้ว คนเป็นสัตว์ที่เชื่องช้าที่สุดแต่เท่าที่ผมเห็นแวบๆลายมันก็ยังสดไม่เหมือนเสือแก่ พรานแพรบอก ไม่ว่ามันจะเป็นเสือแก่หรือเสือหนุ่มสาวก็ตามต่อไปนี้เราต้องระวังกันทุกย่างก้าวเลย เพราะลงมันตั้งใจจะเล่นงานเราอย่างนี้ มันก็คงไม่หยุดเพียงแค่นี้หรอก จริงไหมพรานแพร พรชัยมองหน้าพรานเฒ่า ครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ยังไม่สว่างพวกคุณไปนอนต่อเถอะ ผมจะดูแลให้ไม่ต้องกลัว พรานแพรกล่าวตัดบท แล้วกลับลงนั่งข้างกองไฟอีกครั้ง สามหนุ่มเข้านอนได้ไม่นานท้องฟ้าก็เริ่มสางเสียงนกกาและไก่ป่าก็เซ็งแซ่ขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากปล่อยให้ป่าตกอยู่ในความเงียบมานานหลายชั่วโมง วันนี้มีเวลาอีกเกือบทั้งวันเพราะต้องรอให้ของใช้และเสื้อผ้าแห้งสนิท ระหว่างนี้พรานแพรกับชัดก็มานั่งปรึกษาหารือ ถึงเส้นทางที่จะใช้เป็นทางกลับให้ใกล้ที่สุด เพราะถ้าช้าไป นอกจากเสบียงจะหมดแล้ว ยังไม่มีใครตอบได้ ว่าหากเดินป่าดึกดำบรรพ์อย่างนี้นานไป อะไรจะเกิดขึ้น เท่าที่ผ่านมาแต่ละวันก็แทบไม่มีวันไหนที่เดินหรือพักนอนกันอย่างสบายเลยสักวัน ชัดนั่งคำนวณเวลาแล้วถามขึ้นว่า พรานแพรคิดว่าเรามาได้เกินครึ่งทางหรือยัง ผมว่าน่าจะได้ครับ สังเกตดูป่าก็เริ่มคล้ายกับที่เราเข้ามาใหม่ๆแล้ว พรชัยได้ยินแล้วแย้งขึ้นว่า แต่ผมว่ายัง เพราะขามาเราต้องผ่านลำธารบึงน้ำขนาดใหญ่ที่เจอแรด แล้วถึงจะมาเจอทุ่งหญ้าไฟไหม้ที่หนีกันเกือบตายนั่น เราไม่ได้มาตามทางเดิมเป๊ะๆอย่างนั้นหรอกครับ ทั้งที่ผมก็พยายามอยู่แต่มันยังหาไม่ได้ แต่ผมค่อนข้างแน่ใจ ว่าภายในสองสามวันนี้ ต้องเจอทางเก่าแน่นอน พลานแพรยืนยัน สุระนั่งฟังเงียบๆมานานเอ่ยปากขึ้นมาลอยๆว่า แต่ใครจะตอบได้ว่าสองสามวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รู้สึกว่าแต่ละวันมันมีแต่เรื่องน่ากลัวทั้งนั้นเลย ชัดหันไปปลอบใจเพื่อน ใจดีๆไว้ ยิ่งออกมาไกลเท่าไหร่ เรื่องร้ายๆทั้งธรรมชาติและสัตว์ป่าน่าจะน้อยลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหมพรานแพร พรานเฒ่าตอบรับ แล้วบอกให้ช่วยกันจัดการข้าวของให้เรียบร้อยเพราะเสื้อผ้าแห้งหมดแล้วจะได้ออกเดินทางกันตั้งแต่บ่ายนี้เลย